มีตัวเก็บธงมีตัวเก็บธง ตายตายตายตัวเก็บธงตาย ตายแล้วตายเอาไม่ได้อย่าเขาขึ้นมาได้อย่าเขาขึ้นมาได้ตาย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 
อยู่บนโชว์ถ่ายรูปอยู่บนรถ Range Rover กูไม่ Draco และกูไม่ใช่ soldier ยาน้ำที่กูมีอยู่ในโซดา
บนมีตัวยิงฟรีข้างบน
และกูไม่คิดจะลองเขาค่ะ
ตรงให้หมดขึ้นตรงมาให้หมดของเราขึ้นตรงมาให้หมด
ไปตายเก็บทองเก็บ
เกียร์ธงหน่อยตายตายตาย
Go home yeah และกูรู้ว่าเธอนั้นโดบ yeah เธอทำกับกูมากูเป็นโดบฮะคนอย่างกูไม่พึ่งโชคแต่กูได้กะลีมาโมเป็นธรรมดา yeah Black Panamera to speeding yeah Water on me I'm seasick yeah กูจะนับเงินล้านไปจน40ถึงว่าตอนนี้กูนั้นจะแค่20 yeah ล้านเงินล้านมาก็ squeak yeah ถ้ามันไม่ flip กูจะ flip เองที่พวกมึงล้มมึง slip เองกูบอกไปแล้วว่า change change แบงค์พันแบงค์
ตายตายตายเล่นตรงธงเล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 ย
เขานะ
ตายตายตายนะตายนะตายตายตาย
กูไม่เคยทำในสิ่งที่มนุษย์หน้าเขาทำกัน
ตายเขาเก็บธง
ทำงานตกเย็นมากูทำงานทำงานแม่งจนทั้งวัน
เขาเก็บธง
กันไว้กันไว้ได้แล้ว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 เก็บเยอะ เก็บตัวบนด้วยนะเก็บตัวบนด้วยนะเก็บตัวบนด้วยนะเฮลี่เก็บตัวบนด้วย
ต่อไปแสงกูจะกัง
แล้วเจ็บแล้ว
เก็บตัวธงเก็บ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 ธง
เขาไม่เชื่อกูมาจากข้างล่าง
แต้มเท่าแล้ว
มึงไม่เคยมองตอนกูอยู่บ้าน
หน่อยเก็บตัวเก็บธงหน่อยเก็บตัวเก็บธงหน่อยเก็บตัวเก็บธงหน่อยสวยสวย
เขาบอกกูมาไม่
ตาย
คนไม่เคยรู้ว่ากูโซกูบอกไปแล้วว่าไอ้โซกูเอาแบงค์พันขึ้นมาวางอยู่บนโชว์ถ่ายรูปอยู่บนรถ Range Rover กูไม่ Draco และกูไม่ใช่โซยาน้ำที่กูมีอยู่ในโซดา
ตาย
กูน่ะโคดและกูไม่คิดจะลอง
ตายแล้วพี่มันจะตายแล้ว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 
ถ้าเธอนั้นอยากจะโม้กูนั้นทำให้เธอนั้นโชว์และกูบอกให้เธอนั้น go home yeah และกูรู้ว่าเธอนั้นโดบ yeah เธอทำกับกูมากูเป็นโดบ
ใครได้เยอะที่สุดตอนนี้ใครได้เยอะที่สุดเลย
ตาไปโคมันยอมไม่ไหว
ใครได้เยอะที่สุดใครได้เยอะที่สุด
I'm on vacation right now.
หน่อยเกียร์ธงหน่อยเกียร์ธงหน่อย เกียร์ธงหน่อยเกียร์ธงหน่อยเกียร์ธงหน่อย
มันธงมันธงมันธง
ตาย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 บนหน่อยเกียร์บนปั๊มยาสู้ไปท่านพี่ปั๊มยาสู้ไปปั๊มยาสู้ไป เฮ้ยทำไมแกไม่ถอดเสื้อน่ะแกเก็บธงทำไมแกไม่ถอดเสื้อ
ปืนของแม่งพันอยู่ในจีนส์เอ๊ะวันนี้กูจะซื้ออะไรดี
แกจะลืมได้ยังไงว่าฉันยังถอดตลอดเลย
ดูซอน EST I'm thinking about buying new Amiri jeans.
ว่าแกขี้โกงนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
I'm looking for the crips overseas อยู่ที่อะไรอากาศ
จะตายแล้ว
เอาตายตายไป
เอาว่าสอนแสงกูแค่อยากใช้ชีวิต
ตายอ่ะ
จะหนีไปไหนเลยเพื่อน
บอกที่ให้เราสวีกูจะเป็นคนที่โคดี
บาร์บี้ให้บาร์บี้ให้ตลอดนะ พวกแกบาร์บี้ให้ตลอดนะเว้ยเข้าใจหรือเปล่า บาร์บี้ให้ตลอดนะ
ไม่ว่าจะแบงค์ทองหรือ blue honey Yeah.
อย่าเงียบสิอย่าเงียบสิ เงียบทำไมอ่ะเงียบทำไมอ่ะคนมันยอม
เป็นเพราะกับเงิน
เงียบทำไม ปากดีให้ตลอดสิ
กับคนที่เกลียดกูทำได้แค่ชูควยคนที่มันด่ากูสิ่งที่มันทำมันไม่รู้มันดูห่วย Yeah กูทำมันตัวคนเดียว
ปากดีให้ตลอดนะคนมันยอมปากดีให้ตลอดปากดีให้ตลอด อย่าเงียบเลยอย่าเงียบเลย
ยังไหวอยู่
อย่าเงียบนะ พูดได้ตลอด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 
ชิลแล้วมีเซ็กซ์ I wanna
ยองไล่คิวเลย
ถึงวันนี้กูไม่มีเจ็ตแต่สักวัน
ยังตามทันยังตามทันยังตามทันใจเย็นๆทุกคนใจเย็นอย่าให้มันเข้ามา อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา อย่าให้มันเข้ามาได้อย่าให้มันเข้ามาได้อย่าให้มันเข้ามาได้
Maybe the Hellcat red key I'm looking for the crips.
ห่างอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กูก็จะให้
เงียบทำไมล่ะเงียบทำไมล่ะ
กูแค่อยากใช้ชีวิต
ไอ้กระเปียเงียบทำไมล่ะเงียบทำไมล่ะชิวตรงไหนชิวตรงไหน
กูไม่ต้องบอกว่ามึงเป็นคนยังไงคนเขาก็รู้
ตาย
กูไม่ต้องการให้มึงมา
เอาไว้
กูไม่ต้องบอกว่ามึงเป็นคนยังไงคนเขา
หน่อยท่านกันหน่อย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 
เคลียร์ตัวหน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์ตัวเก็บธงหน่อย
กันไว้กันไว้สวยสวยลงวินลงวินลงวิน
อ่านิดเดียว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 
ตัวแทนทีม
ฝั่งนู้นโหดมากเลยนะ
ไอ้เจ้าตัวเสียงเล็กๆน่ะชื่ออะไรน่ะฝั่งนู้นน่ะ นะ ข้าไม่ได้เดือดนานแล้วนะทำให้ข้าเดือดได้ได้เก่งมากนะ
อ๋อกิจกรรมนะท่าน
ไวชิวไวชิวโดไวชิวเราข้าเดือดเลยนะเสียงท่านนะ
ข้าขอโทษทีท่านข้าขอโทษ
ท่าน
ข้าไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวให้ของก่อนลืม
เป็นไรนะคำๆนะ
ข้าขอโทษนะท่านที่ทำให้ท่านเดือนนะ
เราก็พี่น้องกัน
ไปด่าใครกราบไม่รู้น่ะ
สนุกมากเลย
ไอ้ตายสิ
ข้าจะไปต่อย
หรือเปล่าเนี่ย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ
เพราะว่าข้าจะไปรักษาคอก่อนไปตกปลาน่ะ
มากสนุกมากสูสีสูสี
ลุ้นมากเมื่อกี้นะ
ตอนมาเข้าแถวเดี๋ยวเก็บอาวุธให้หน่อย เก็บอาวุธให้หน่อย มา
อ่ะทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะเดี๋ยวเรามี story ต่อพรุ่งนี้นะไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะ ใช้ชุดนี้ไปก่อนนะ